เครื่องบวชครบชุด เครื่องกฐินสวยๆ สีม่วง รับปักชื่อตาลปัตร ย่าม สัปทนหมอนอิง งานสีม่วงสวยๆ ก็มีจำหน่ายนะคะ ตาลปัตรมีหลายลวดลายให้ลูกค้าเลือกค่ะ ครอบไตรก็เหมือนกันนะคะ มีหลายสีหลายแบบหลายลาย ท่านใดเกิดวันเสาร์สีม่วง แวะชมที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ มีราคาให้ดูทุกชิ้นเลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ชอบงานของช่างคนไหนก็บอกเขาให้ทำสีม่วงหรือสีประจำวันเกิดเรา สีวันเกิดเจ้าภาพ สีวันเกิดนาคก็ได้นะคะ ร้านสะพานบุญอยู่ริมถนนรามอินทราก่อนเลี้ยวเข้าซอยพระยาสุเรน หรือถนนรามอินทราหนึ่งร้อยเก้านะคะ ท่านใดมารถไฟฟ้าสายสีชมพู ลงสถานีบางชันเดินย้อนมาหน้าร้าน สี่ร้อย เมตรได้ค่ะ การติดต่อร้านคือแอดสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าติดต่อกันที่ไลน์นะคะ สินค้านี้สามารถส่งพัสดุได้ทั่วไทยเลยนะคะ สั่งกันล่วงหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามคลิปดีๆจากร้านเราเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ